มาค่ะ พี่ๆ คนไหนที่อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ไว้ใช้งานแนะนำเลยคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะสำหรับด้านขวาหนูเล็กคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 ในราคาผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตั้งขาย 559,000 นะคะ คันนี้บอกเลยยังว่างอยู่ หรือจะเป็นด้านซ้ายมือของหนูเล็กนะ 2.0G เหมือนกันค่ะ แต่คันนี้ All New มาเรียบร้อยแล้ว ป้ายแดง 1,445,000 นะ เพชรยนต์หั่นราคาลงไป 50% นะคะ เหลือคันนี้ผ่อนเพียง 13,000 บาทนะคะ 729,000 เท่านั้น รายได้คันนี้ขอแค่ 26,000 ได้เป็นเจ้าของรถหรูสไตล์ผู้บริหารคันนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ 2 คันนี้ติดตามชมด้วยให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถมือสองสภาพสวยๆ ไว้ใช้งานนะคะคุณพี่ขาติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ด้านล่างนี้ ก่อนชมคลิปนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ให้ด้วยนะ ตอนนี้ 100,000 Subscribe แล้วอยากให้พี่ๆเป็นหนึ่งนะคะ ในผู้ติดตามของหนูเล็กด้วยนะคะ มาสำหรับวันนี้นะคะ มีตัวรถบอกเลยว่าเป็นรถที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันนะ อยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ด้านหลังหนูเล็กนี่เลยนะคะ Toyota Camry นะคะ 2.0G ด้านขวามือนี้จะเป็นปี 2017 และด้านซ้ายนะคะจะเป็นปี 2019 เป็นตัว All New เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเป็นคุณพี่นะคะ อยากจะได้รุ่นไหนหรืออยากจะได้คันไหนไปใช้งานกันนะ มาดูคันแรกเลยนะคะ คันแรกเป็นตัว Toyota Camry 2.0G ปี 2017 รถปลดระวางหน่วยงานค่ะ คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ ในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยคัดเกรดมาจริง ๆนะคะ ให้ดูในเรื่องของโคมไฟก่อนเลย โคมไฟหน้าคันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime นะคะ มาให้ 4 เม็ดเรียงกันแบบนี้ แล้วชุดโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวเลย สภาพสวยงามไม่ติดเหลืองนะคะ โครเมียมด้านหน้านะคะมี 2 ชั้นไม่มีสะเก็ดหินเช่นกัน มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะ คู่หน้านะคะ ตัวไฟตัดหมอกได้เป็น LED แล้วนะ แล้วก็ตัวขอบนะคะ ได้เป็นโครเมียมล้อมไว้แบบนี้เลย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ 2 จุดซ้ายขวานะคะนี่ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันตัวรถคันนี้เหลี่ยมสันคมชัดมาก ไม่มีรอยบุบลักยิ้มสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวล้อค่ะได้เป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะคะ ซีรีส์ยาง 215/60 R16 ตัวยางอันนี้นะคะ เสื่อมสภาพไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนให้นะคะ ดูช่วงล่างนิดหนึ่งนะ ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ รับประกันตัวรถเลยนะ อันนี้ช่วงล่างมาเดิมๆโช้คเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม กับสีก็ไม่มาอย่างแน่นอน ถัดขึ้นมากระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดข้างกระจกแบบนี้นะคะ ตัวตกแต่งเนี่ยขอบกระจกจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกระจก part เดิมๆจากโรงงานนะคะอ่ะไล่มานะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยกระจกไล่ฝ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะติดตั้งมาให้แล้วด้วยมาพร้อมกับตัวโคมไฟ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะคะเส้นกลางนะคะจะได้เป็นโครเมียมแล้วมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ค่ะ 4 จุดเลยนะ ลูกค้าเกาะ กะระยะถอยห่างนะคะ ได้แน่นอนแม่นยำแน่นอนนะ หน้า 2 หลัง 4 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเบาะหลังก่อนแล้วกันเนาะก่อนจะไปเข้าฝั่งคนขับนะคะสำหรับด้านหลังนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ แล้วลักษณะตัวเบาะโอ้โหบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีเปื่อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถ เดี๋ยวหนูเล็กขอเปิดให้ดูแล้วกันเนาะที่มันคับแคบนิดหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่ๆค่ะอยากให้ได้ดูกัน เฮ้ยใครมาปรับเบาะนอน <laughs> นี่ตัวเบาะนะคะ เวลาที่เราเอาที่พักแขนลงมาเนี่ยที่พักแขนของเขามันใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดูหรูนะคะ มีที่ใส่แก้ว แล้วก็ตกแต่งลวดลายไม้แบบนี้ ช่องด้านหลังก็มีที่นะ คือเป็นเอกลักษณ์ของ Camry เลยนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ มีตัวช่องสำหรับยื่นมือไป เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังได้ แล้วก็ตรงนี้มีม่านบังแดดนะคะ ที่จะให้มาให้มีมาให้แบบอัตโนมัติด้านหลัง ตรงนี้จะมีแอร์นะคะ แยกมาให้ 2 ตัวสำหรับผู้นั่งด้านหลังแบบนี้นะคะเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านี่เดี๋ยวก่อน เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านข้างนะคะ ลิ้นพันมากเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ นี่ปรับให้ดูเลย ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ใส่เอกสารให้ 2 ตำแหน่งด้วยกัน เดี๋ยวพาไปดูภายในค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ เปิดประตูเลยนะ ฝั่งคนขับนะ แผงประตูค่ะภายในเนี่ยคุมโทนสีดำนะคะ ตัวแผงประตูเขาก็จะตกแต่งไปด้วยลวดลายไม้นะคะ แล้วก็ตัดขอบสีเงิน ปรับกระจกออโต้นะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะ มือเปิดได้เป็นโครเมียม แล้วก็สามารถปรับระดับเบาะนะคะ ตรงฝั่งขวามือตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะคะ ตัวกระจกไฟฟ้า ปรับกระจก หูช้างนะคะ ด้านขวาตรงนี้ได้เลย ตัวเบาะค่ะ นะเบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะสามารถปรับได้ 8 ทิศทางเลยทีเดียว ตัวเบาะนะคะ สภาพก็ ถือว่าปี 2017 เนี่ยใช้งานมานะคะ อยู่ในสภาพที่ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถามว่าอันนี้คือเบาะเดิมนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากจะให้เราเพิ่มเติมตรงไหนแจ้งได้เลยนะ อันนี้คือสภาพเดิมๆที่ให้เห็นกันนะคะ คันนี้ได้ปุ่ม push start มาเรียบร้อยพร้อมพวงมาลัย multifunction ค่ะนะคะ ตัวพวงมาลัยตกแต่งด้วยลวดลายไม้ คอนโซลนะคะ ก็จะตกแต่งลวดลายไม้คาดกลางนะคะ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยจะได้เป็นแบบคลาสสิกนะคะของตัว Camry เขาเลย เล่น FM MP3 ใส่แผ่น CD ได้นะคะ มาพร้อมกับตัว Air นะที่เป็นตัว Dual Air นะคะ เกียร์ก็ออโต้ค่ะนะคะออโต้แบบถุง ฐานเกียร์เนี่ยตกแต่งด้วยลวดลายไม้ รุ่นนี้มีตัว Wireless Charging มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ของเขาตัวนี้จะอยู่นี่เห็นเนาะชัดเจนตรงนี้เลย ลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้เลยนะ แบบที่ไม่ต้องต่อสายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่เขาให้มาสำหรับรุ่นนี้อ่ะนี่ลืมให้ดูตรงนี้นะคะ ระบบโหมดต่างๆของตัวรถเนี่ยลูกค้าสามารถปรับได้ตรงขวามือแบบนี้เลย แต่รุ่นนี้ตัวเบรกนะคะ ตัวเบรกรู้สึกว่าเขาจะอยู่ที่เท้านะ มุดให้ดูเลยด้านล่างนะคะ เวลาเราจะเบรกเราก็จะใช้เท้าเนี่ยเหยียบเข้าไปได้เลย หรือจะถอนเบรกก็ใช้เท้าได้เลยนะคะ ตัวคันเร่งหรือว่าตัวเบรกที่เท้าเนี่ยสังเกตดูนะรอยสึกน้อยมากค่ะ แปลว่ารุ่นนี้ผ่านการใช้งานมา คันนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 139,000 โลนะคะ ปี 2017 ผ่อนคันนี้ rate อยู่ตกประมาณ 9,000 นะคะ 9,000 ปลายๆหมื่นต้นๆสำหรับ rate จัดเต็มฟรีดาวน์ราคา 559,000 บาทสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น Toyota Camry 2.0G ก่อนที่จะเป็น All New นะ มา ชมกันต่อนะคะกับตัวนี้เลยนะ เห็นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับฝั่งนี้ได้เป็นตัว All New มาแล้วค่ะ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 นะคะสำหรับราคาป้ายแดงเนี่ยตั้งขายที่ 1,445,000 บาทนะคะ แต่ตอนนี้นะบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะได้รถหรูนะคะ segment ใหญ่สุดแบบนี้มาใช้งานนะ ราคาลดไปนะมากกว่าครึ่งนะคะ ตอนนี้เพชรยนต์เสนอขายกันอยู่ที่ 729,000 บาทค่ะ ได้รถปลดระวางหน่วยงาน เลขไมล์เท่ากันเลยนะสองคันนี้เลขไมล์อยู่ที่138,000 โลนะคะ มาให้ดูรายละเอียดของตัวรถกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้สีบรอนซ์เงินเหมือนกัน ได้รถปลดระวางหน่วยงานมาเหมือนกัน แต่ดีไซน์นะคะ เส้นสายตัวรถมันเปลี่ยนไปนะคะมัน all new มาแล้วนะ มันทันสมัยดูโฉบเฉี่ยว ดูมีภูมิฐานและดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยเขาได้เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วไฟ daytime running light เขาก็เป็น LED ด้วยเช่นกัน ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ตัดหมอกคู่ล่างได้ LED ค่ะนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบฝังนะคะ2จุดนะคะ ซ้ายขวา นี่ กระจังด้านหน้านะคะ โครเมียมตัดออกไปแล้วนะ เพราะว่าตัวรถทำให้มันดีไซน์ดูทันสมัยมากขึ้นนะ โครเมียมไม่มีแล้วตอนนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเข้มๆตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ มาถึงในส่วนของตัวเห็นขาฉันเลยนะ มาถึงในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้ออัลลอยค่ะนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะ ซีรีส์ยางก็เป็นซีรีส์ 215/60 R16 นะคะ ซีรีส์เดิมเลย ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone ไปนะคะ สัปดาห์ยางจะเป็นสัปดาห์ที่ 18 นะคะ ปี 2022 ดอกยางลึกเลยค่ะ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะ หน้ายางไม่แข็งนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ตัวโช้คต่างๆนะ โช้คเดิมสวยๆ จุด QC ยังเห็นชัดเจนค่ะ รถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะคะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถไล่ไปนะคะ รอยบุบลักยิ้มแทบจะไม่เห็นเลยนะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถนะ แล้วก็ขอบกระจกได้เป็นโครเมียมฝังมาแบบนี้นะคะ ขอบกระจกยังคงเหมือนเดิมนะ ขอบกระจกทั้งล่างทั้งบนเนี่ยก็จะมีตัวโครเมียมมาให้ มาพร้อมกับตัวกระจก part เดิมๆนะคะ จาก toyota เขาเลย สังเกตมือเปิดนะ เปลี่ยนไปได้โครเมียมมาแล้วทั้งอันนะคะ ดูข้างในไหมคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นิดนึง ให้ลูกค้าดูในเรื่องของ โครงสร้างตัวรถนิดนึงนะคะ ภายในคันนี้ได้สีดำไปเลยนะ และในเรื่องของโครงสร้างรถค่ะ หัวน็อตนะคะ ขอดูหัวน็อตนิดนึงนะคันนี้นะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนไขค่ะ สภาพมาเดิมๆ เหลี่ยมสันคมชัดมากนะคะ ตัวสีเดิมเนียนบางนะคะ ฝาประตูฝั่งซ้ายนะคะ ได้สีดำแบบนี้นะ แล้วก็ตกแต่งเป็นตัว soft touch นะคะ ลักษณะคือเป็นบุหนังนุ่มๆ เวลาที่แบบเวลาลูกค้านั่งอยู่ อยากจะเท้าแขนวางแขนก็คือไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนนะ หรือจะเป็นในส่วนของหัวน็อตฝั่งนี้ค่ะ พวกแผ่นมอกนะคะ หรือแผ่นเพจนะ อันนี้ผลิตนะคะ เดือน มกราปี 2019 นะคะ ผลิตตรงปีจดทะเบียนตรงปีด้วยนะ นี่แล้วก็ไล่หัวน็อตให้ลูกค้าดูได้เลย หัวน็อตสวยงามไม่มีรอยหมุนไขค่ะ สภาพสวยๆนะคะ อ่ะ ดูด้านท้ายเลยแล้วกันเนาะ ด้านท้ายนะ ตัว กระจกท้ายได้ไล่ฝ้ามาแล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะ พร้อมกับตัวไฟท้าย LED นะคะ ลักษณะไฟท้ายดีไซน์เปลี่ยนไปค่ะ ดูล้ำสมัยทันสมัยมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ฝัง 4 จุดเลยนะ เรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ คาดโครเมียมตรงกลางเนี่ยหายไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นตัวอักษร Camry อยู่ตรงกลางแทนนะคะ ตัวเครื่อง 2.0G นะตัวนี้นะคะ มาเบรกทับทิมมีมาให้เรียบร้อย 1 คู่นะ เมื่อกี้เราลืมให้เขาดูให้ลูกค้าดู แหมมาฝั่งนี้ก็คับแคบนิดนึงนะคะอ่ะ ภายในนะคะด้วยความที่ดีไซน์เปลี่ยนไปภายในเปลี่ยนสีค่ะ ตอนนี้นะคะตัวเบาะหนังลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะลักษณะเบาะเดี๋ยวบอกเลยว่าเป็นหนังแบบพิเศษ นั่งไปนะนั่งสบายนะคะนุ่มๆเลย แล้วก็ตัวเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีชำรุดนะคะตัวกลางนะคะตัวกลางยังสามารถเอาเบาะลงมาได้ที่พักแขนยังคงเอามาได้เหมือนเดิม แล้วตัวช่องก็สามารถเปิดได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวแอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้เช่นเดิมเลยนะคะแต่ดีไซน์ดูล้ำสมัยทันสมัยมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าข้างหน้าเลยดีกว่า อ่ะนี่แผงประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ขอสตาร์ทรถรอนะ สำหรับตัวแผงประตูนะคะ ได้สีดำนะ มี soft touch ตรงนี้ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าได้ 4 บานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับกระจกอัตโนมัติหูช้าง แล้วตัวกระจกข้างๆเขานะคะ สามารถปรับอัตโนมัติได้เลย หรือเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยอะค่ะ ตัวระบบกระจกอะมันก็จะปรับให้เราอัตโนมัตินะ ในเรื่องของตัว ลักษณะของแสงนะคะ ปรับให้เลยอัตโนมัติ ในเรื่องของตัวเบาะนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะเปลี่ยนเนี่ยมันมี Memory Seat ปรับตัวเบาะให้เราด้วยนะ ฝั่งนี้นะ ถัดเข้ามา โหมดการลื่นไถลนะคะ A off นะ หรือว่าจะเปิดท้ายนะคะ หรือว่าจะเปิดน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้ คือถามว่ารุ่นนี้มันเพิ่มความสะดวกสบายให้เราค่ะ ลูกค้าไม่ต้องก้มไปนะคะ ไม่ต้องก้มไปเลย อ่ะ ถัดขึ้นมาพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ขออนุญาตเพิ่มแอร์นิดนึงนะ พวงมาลัย multifunction แล้วตัวพวงมาลัยเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าไม่มีรอยถลอกเลย สภาพสวยงามค่ะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการเปลี่ยน channel ปรับลดเสียงนะ ด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันตัว cruise control นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะ จะแสดงผลตัวรถสถานะรถตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ตัวเลขไมล์จะอยู่ที่ 138,319 กิโล ไมล์เดิมแท้โรงงานรับประกันได้เลยจากเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติจากศูนย์ได้เลย เพราะคันนี้เข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์ทุกหมื่นโลเลย ภายในคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะ สีดำตัดกับตัวลายไม้ แต่ลายไม้ไม่ได้ดูแก่นะลูกค้าค่ะ ลายไม้แบบว่าดูคลาสสิกมากๆนะ ดูสวยมากๆเลย ดีไซน์ล้ำสมัยขึ้นค่ะ หน้าจอได้เป็นจอขนาด 7 นิ้วแบบนี้ไป จอเนี่ยจะเล่นได้เป็นในโหมดของ MP3 นะคะ CD นะคะ หรือว่าจะเป็นใส่แผ่นยังคงใส่ได้อยู่นะ DVD ใส่แผ่นยังได้อยู่ ตัวแอร์เนี่ยก็ได้ออโต้แบบแยกฝั่งนะคะ Dual Air สามารถปรับเลือกตัวโหมดแอร์ได้เลยนะคะ นี่ช่องสำหรับใส่ USB เสียบสาย USB AUX หรือว่าจะเสียบชาร์จนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไฟ Wireless Charging นะคะ เขาเปลี่ยนตำแหน่งจากตัวเดิมปี 17 มันอยู่ตรงนี้เนาะ น่าจะจำได้นะคะ เปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะชาร์จเราดึงออกมานะ เราใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ สมมติจะชาร์จเรากดไปทีนึง มันก็จะออกมา แต่ถ้าเราจะเก็บเราก็ดันเข้าไปใช้งานง่าย ๆค่ะนะคะ ไม่ซับซ้อนนะคะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบ 6 จังหวะนะ แล้วเป็นเกียร์ออโต้แบบถุงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เพิ่มระบบเข้ามาให้ค่ะ จากเดิมเนี่ยระบบเบรกจะอยู่ที่เท้าใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะลูกค้าค่ะ เป็นเบรกโฮนะคะ เบรกไฟฟ้านะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลย ปลายนิ้วสัมผัสง่ายๆ ใช้งานสะดวกแน่นอนค่ะ ในส่วนของแก้วที่ใส่แก้วจะอยู่ตรงนี้ 2 ช่อง ที่พักแขนชอบมากเลยอะรถหรูสไตล์ผู้บริหารมันดีอย่างนี้เองนะ เวลานั่งนะคะ สบายมากเลย เวลาเราพักแขนไปนะ ไม่ระคายเคืองค่ะ เป็นแบบ soft touch นะ นี่ช่องสำหรับเก็บใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ใหญ่นะคะ เป็นมาตรฐานที่ถือว่าโอเคมากๆเลย ตัวเบาะคู่ไฟฟ้าเราก็สามารถปรับเบาะให้เพื่อนนั่งข้างๆได้แบบนี้ด้วยนะ เนี่ยมันปรับได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย หรือจะเป็นในเรื่องของไฟนะคะ ก็จะได้เป็น LED นะ ไฟหลังคานะคะ มีสำหรับช่องใส่แว่นตานะคะ ยังคงมีให้นะ สวยงามม่านบังแดดค่ะ เปิดกระจกได้ เปิดไฟให้อัตโนมัติสองข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ตัดแสงออโต้ค่ะนะคะ รุ่นนี้มีกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังนะคะ คู่หลังเนี่ยจะมีตัวม่านบังแดดขึ้นมาให้ ไม่แน่ใจจะเห็นไหมเนาะสองฝั่ง จากเดิมเนี่ยเราจะมีแค่ด้านหลังนะ ว้ายตายแล้ว <laughs> จากเดิมนะคะจะมีแค่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้มีด้านข้างให้ด้วยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องหน่อยไหม ดูตัวเครื่องหน่อยนะคะ ไป สำหรับคันนี้ตัวเครื่องเนี่ยมันจะเท่ากันเลยนะ2คันนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะ ขอเปิดอันนี้แล้วกันนะ ข้อดีนะคะของรถหรูอีกอย่างหนึ่งคือ ฝากระโปรงไม่ต้องออกแรงเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะ เปิดมายกแบบนี้ได้เลยถึงเราจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน้อยๆนะเราก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารข้อดีเยอะค่ะลูกค้าขาตัวคันนี้ได้ตัวเครื่องนะคะ ขนาด 2,000 ซีซีเป็นเครื่อง VVTi นะคะ แล้วมีฝาครอบเครื่องมาให้ชัดเจนนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราสตาร์ทรถไว้นานพอสมควร ลักษณะตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มออกมานะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมา แล้วเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานค่ะ คันนี้วิ่งได้สูงสุดที่ 165 แรงม้าเลย แล้วก็น้ำมันเนี่ยเติมได้ที่สูงสุดอยู่ที่ E85 นะคะ ในเรื่องของโครงสร้างภายในนะคันนี้จุด QC ยังเห็นชัดอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะโคมไฟไม่มีรอยแตกหักค่ะคันหน้าสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวกิ๊บยึดนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ รถคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดมาแน่นอนค่ะ ไม่กรอบไม่เปื่อยนะนี่ขาโคมไฟไม่มีรอยแตกหักนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของฝากระโปรง ฝาเดิมแท้ค่ะ นี่ <laughs> หัวน็อตนะไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมเลย 3 จุดตรงนี้นะคะ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะ รูกลมๆเห็นชัดๆแบบนี้นะคะนี่ เหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถนะคะ ฝากระโปรงฝาแท้เดิมค่ะคันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้นะคะ 729,000 ผ่อน rate อยู่ที่ 13,000 นะคะ 13,000 เท่านั้นสำหรับ rate ฟรีดาวน์ถ้าพี่ๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากได้แคมรี่หรือว่ารถหรูๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไว้ใช้งานในงบนะคะ ปี 17 งบแค่ 559,000 หรือปี 19 งบแค่ 729,000 ติดต่อมาได้เลยค่ะ 2 คันนี้ยังว่างอยู่และยังไม่ติดจองนะ รอพี่ๆนะ รอเจ้าของตัวจริง เนื้อคู่ตัวจริงมานะคะ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะคะ request ขอคุยกับหนูเล็กได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ผ่านทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วย วันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ